เชือกร่มทองคำแท้ 96.5 เยอะแยะมากมายมาแล้วจ้า ปัญหาที่ลูกค้าเจอเยอะที่สุดที่ซอเจอมาเลยนะคะ ก็คือตัวปล้องต่างๆนะคะ มันอาจจะมีหลุดได้บ้างนะคะ ซอเลยจัดการแก้ปัญหานี้ให้กับลูกค้าของเราทุกคนเลยค่ะ สำหรับใครที่ซื้อเชือกร่ม 96.5 ทางร้านของเราบริการตอกหมุดให้ฟรี ตอกหมุดให้ฟรี ฟรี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 ค่ะ ซึ่งจะเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าสำหรับคนรักพระนะคะ จะได้แบบมั่นใจสุดๆไปเลยการตอกหมุดนี้นะคะ จะทำให้ลูกค้าได้มั่นใจแบบสุดๆไปเลยนะคะ ขั้นตอนในการตอกหมุดนั้นลูกค้าก็ไม่ต้องรอนานค่ะ รอที่หน้าร้านได้เลย สั่งเลือกซื้อเส้นไหนนะคะ ช่างจะทำการตอกหมุดที่หัวจรวดนะคะ ให้ที่เส้นนั้นไปเลยการบริการนี้นะคะ เป็นบริการเสริมที่ซอตั้งใจดูแลให้กับลูกค้าของเราโดยเฉพาะค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะมาเลือกสร้อยคอ2สลึงหัวมังกรนะคะ ลายเกล็ดมังกรที่หน้าร้านนะคะ ก็อยากจะได้ความมั่นใจอีกสักนิดหนึ่งนะคะซอก็เลยบริการตอกหมุดให้กับลูกค้าไปนะคะ ซึ่งการตอกหมุดนี้ไม่ได้ทำให้ตัวทองนะคะ น้ำหนักของเขาหายไปนะคะ การตอกหมุดนี้จะใช้เข็มนะคะ ในการเจาะนะคะ แล้วก็ตอกทับเชือกลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มีความแน่นหนามากขึ้น น้ำหนักยังคงเดิมนะคะ กลับมาขายร้านซอก็ได้ตามราคาทองมาตรฐานเหมือนเดิมค่ะ หน้าร้านก็มีให้เลือกตั้งแต่เชือกน้ำหนักครึ่งสลึงไปจนถึง 2 บาทเลยนะคะ ใครอยากได้แบบไหนห้อยกี่องค์บอกมาก็มีให้เลือกเยอะมากกว่า100กว่าแบบ มีให้บริการที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีเท่านั้นจ้า